สวัสดีครับ พบกับผมลุงบอยออโต้กรุ๊ปเต็นท์รถมือสองที่มีรถมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน วันนี้ผมมีรถมานำเสนออยู่หนึ่งตัว เป็นรถที่ราคาไม่สูงนะครับ ผ่อนสบาย นั่นก็คือเจ้า HONDA JAZZ GE หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวมาเริ่มจากภายนอกกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ข้างหน้าก็เป็นกระจังหน้าสีดำโลโก้โครเมียม Honda ไฟฮาโลเจน ตรงนี้จะไม่มีโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ชุดสเกิร์ตหน้า มาด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวติดกับตัวแก้มรถ กระจกพับไฟฟ้า ประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้าง มาพร้อมกับล้ออลลอย สิบหก นิ้ว เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ข้างหลังของเจ้าแจ๊สตัวนี้ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์สัญญาณถอยหลัง สี่ จุด แล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะครับ สวยงามเลย เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังให้ดู เปิดท้ายให้ดู ดูสะอาดเอี่ยมเลยนะครับ ตัวเบาะท้ายก็สามารถพับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับเรามีมาพร้อมกับตัวพรมแล้วก็ถาดให้อ่าอันนี้เป็นล้ออะไหล่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์มาครบเลย ล้อใหม่เอี่ยม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ครับผมตอนนี้เรามาอยู่ด้านในกันแล้วนะครับ ของเจ้าตัว HONDA Jazz GE หนึ่งจุดห้า S กับราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มาดูกันภายในมีอะไรนะครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นตัวรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เหมือนเดิมเลย ฟังเครื่องเสียง แล้วก็ระบบแอร์แบบแมนนวลนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นตัวช่อง ยู เอส บี ให้หนึ่งช่อง แล้วก็ตัวแปลง สิบสอง โวลต์ หนึ่งตัว หนึ่งช่อง เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ห้า สปีด แล้วก็เป็นเบรกมือ ช่องใส่ของ เบาะอันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ตอนนี้เขายังไม่แกะตัว กระดาษอ่าตัวพลาสติกออกเลย ที่บังแดดนะครับสองข้างแต่ฝั่งของคนขับก็จะมีกระจกให้นะครับ มาตรงพวงมาลัยก็จะไม่มีอะไรก็จะเป็นตัว Airbag ส่วนไมล์ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับ แอร์เย็น ฝั่ง ด้านซ้ายก็จะมีตัวที่ว่า ปรับองศาของกระจกซ้ายขวาว่าเราต้องการมองให้มันถนัดกับการขับขี่ แล้วก็จะเป็นประตูไฟฟ้า สี่ จุด ของฝั่งคนขับ ก็จะเป็น แบบออโต้ตอนนี้ผมยังเปิดไม่ได้เพราะ เราเพิ่งติดฟิล์มมาให้ใหม่ตัวนี้เราติดฟิล์มให้ใหม่เลยรอบคันนะครับเดี๋ยวเรามาดู ผู้โดยสารตอนหลังกันว่ามี อะไรบ้างนะครับครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ตรงเบาะผู้โดยสารด้านหลังแล้วนะครับก็คือเบาะก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนเดิม ข้างหลังตรงที่พักศีรษะสามารถปัดขึ้นลงได้ตามที่สะดวกสบายนะครับที่นั่งก็ดูกว้างนะครับแล้วก็จะมีประตูไฟฟ้า สองข้างเหมือนกันนะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็คือ HONDA JAZZ GE หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเอ็ด กับราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันว่ามี ว่าเป็นยังไงสวยยังไงนะครับครับผมเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงก็ดูดูได้เลยครับว่าใหม่สะอาดมาก ถึงปีจะเก่านะครับแต่ว่าใหม่จริงๆนะครับน็อตไม่ขยับเลย แล้วก็ ตัวนี้นะครับเจ้าตัว HONDA JAZZ GE หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเอ็ด กับราคาที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทท่านไหนสนใจสามารถติดต่อหรือแจ้งกับทางเราได้เราจะมีเพจด้านล่างให้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็จบไปนะครับการรีวิวรถเจ้าตัว HONDA JAZZ GE หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบเอ็ด กับราคาที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาชมหรือติดต่อกับทางเราได้เต็นท์เรามีโปรโมชั่นก็คือออกรถศูนย์บาท แล้วก็ของแถมอีกมากมายอย่างเช่นขัดสีเคลือบแก้วแล้วก็ดูแลฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี เครื่องรับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อทางเราทางเพจด้านล่างจะมีที่ช่องทางติดต่อให้เต็นท์ของเราอยู่ที่มินบุรีถนนสุวินทวงศ์นะครับท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาดูที่เต็นท์เราได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยเป็นกำลังใจในการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับทางทีมงานแล้วก็ทางผมด้วยเพื่อที่เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ